เราก็เลยโอเคไปกินขนมกินน้ำชาอะไรอย่างเงี้ยกันแล้วเขาก็ขอตัวว่าเขาบอกไปนอนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวทุ่มหนึ่งกินข้าว ครับผมก็ส่งข้อความไปหาเขา ทุ่มหนึ่งก็ไม่ตอบนะฮะนี่ฮะรอถึงเที่ยงคืนผมก็ต้มมาม่ากินนะฮะ
สวัสดีครับผมหม่อมถนัดหิวนะครับ
คือแล้วก็ผมก็พยายามจะให้แม่บ้านเช็คครับแล้วก็เช็คมากลับมาเมืองไทยว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
วันนี้จะพามากิน ทอดมันข้าวโพดนะครับ
ได้รับการติดต่อจากเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเริ่มเป็นกังวล
โหดไหม โหดไหม โหดไหมครับ
อีกวันหนึ่งเลยครับ
ดูดิ
24 ชั่วโมง
ทอดมันข้าวโพดเลย
ผมกลับมาว่า
เยอะมากนะฮะหลายชิ้น
ลุงครับ
มีใครจะสนใจไหมครับ ใครกินไหมครับ กินสเลด
เขาไม่ได้กินอะไรเขากินแต่น้ำตื่นขึ้นมา
ชิมครับทอดมันข้าวโพดครับ
กินน้ำดื่มน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ คือนั่นแหละครับคือแกจะแจ้งความไปแล้วครับ กำลังจะถามว่าโอ้ย แต่นอนเก่งมากครับคุณนายเก่งเก่ง โอเคนะที่พ่อหายไป 24 ชั่วโมง
อ ร่อ
คือให้มันเงียบใช่ครับนอนอย่างเดียว
ย อร่อยครับผม
เขาบอกว่าตอนอยู่ในรายการเนี่ยเขาแทบจะแบบ ได้นอนบางวันนะ2-3
พอ
ชั่วโมงนะครับ
ครับอะไรอ่ะ
แล้วก็บ่อยครั้งที่ต้องถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาลแต่ให้วิตามินอะไรอย่างเงี้ยครับคือฝึกหนักมากครับรายการมัน Survivor จะต้องแบบเอาคนที่ แข็งแกร่งจริงๆเพื่อที่จะได้เป็นผู้รอดนะฮะแล้วก็เป็นผู้ชนะ
อ๋อ ครับอดทนความแข็งแกร่งด้วย
ทอดมันข้าวโพดทำใหม่ๆเลยครับ
ความสามารถด้วย
ใช่ครับ
อย่างที่เราเรียกว่ามันเป็นเรียลิตี้โชว์นะฮะ
ฝีมือป้าเรือน
ก็แบบนี้นี่ก็เลยบอกโอ้โห
ครับได้ทีนอนเลยครับไม่ผมก็ตกใจมากว่าเราไม่เคยรู้ว่า น้องจะนอนได้ถึง24 ชั่วโมง
กรอบอร่อยครับ
จริงเหรอพี่นอน24 ชั่วโมงเลยเหรอไม่ตื่นเลยเหรอ
พอละ
ไม่ตื่นเลยครับ จริงๆพี่เอาจากใจพี่เลยนะฮะพี่ตื่นมาแล้วพี่ยังนึกว่าเป็นวันเดียวกันอยู่เลยครับ
กินอีกชิ้นเดียวพอนะ ที่เหลือก็ให้คนอื่นไป ไม่ใช่อะไรหรอกกินเยอะนี่ไม่ใช่อะไรหรอก
ฟ้ามันมืดแล้วตื่นมาอีกทีก็ฟ้ามืดแล้วพี่ก็โอ้สงสัยเรานอนแบบ
หมอว่า หมอด่า
15 นาที 2 ชั่วโมง
เขาเป็นคนที่แบบต้อง
อย่าคิดว่าผมจะพูดถูก
ลุ้นมากเลยครับ
แต่ว่าพัฒนาขึ้นนะ
อร่อยขอรับ
พัฒนาขึ้นแล้วพัฒนาขึ้นแล้ว
อันนี้ก็จะพามากิน เลรสโนริสาหร่ายครับ นี่ครับ
แล้วทำไม20เป็นมายืนตรงไหน
ขนมประจำตัวผมครับ
เขาเดินทาง
เลรสโนริสาหร่าย
บ่อยมากแล้วก็คนจะมีแฟนหรือคนจะมีโอกาสให้กับ แฟนมากขึ้น
original
จีนไปเกาหลี
เลโนริสาหร่าย original original สาหร่าย
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้มีอยู่ในสคริปต์ขออนุญาตนะ ไม่ถามก็ได้คุณแม่เป็นสาว สเปคเป็นยังไงอ่ะ
ทอดมันข้าวโพดจากเลรสโนริสาหร่ายอร่อยอร่อย
เป็นยังไง
พี่รู้สึกว่าเป็นคนที่เข้ากับพี่ได้
ทอดมันข้าวโพด
พี่จะ ตลอดว่าอยากได้
ก็หอมเครื่อง
character แบบคุณแม่คุณแม่เป็นคนแบบ
ทอดมันข้าวโพดอร่อยครับ
น่ารักแล้วก็เป็นคนที่เข้ากับพีได้มาก
ใส่ใบมะกรูดด้วยหอมเครื่องแกงซะด้วย
แล้วก็เป็นคน บางวันก็คือไม่ได้ตลกคือ
แล้วก็เรก็โนริสาหร่าย มันจะเข้ากันมาเนี่ย
ไม่ตลกด้วย
ไอระหว่างเรโนริสาหร่ายกับทอดมันข้าวโพด ใส่เครื่องแกง คือจริงๆอ่ะ เขา เบื่อทอดมันข้าวโพด original แล้ว
วันถ้าดูอยู่ก็
เลยเปลี่ยนจากทอดมันข้าวโพด original มาทำเป็นทอดมันข้าวโพดใส่เครื่องแกงใส่ ใบมะกรูดอย่างเงี้ยเหมือนทอดมันปลากายเหมือนทอดมัน ทั่วๆไปเนี่ยแต่เนี่ยทอดมันข้าวโพดนะ
เหมือนว่า
เหมือนทอดมัน original
สำเร็จแล้วแหละ
นะ
แต่ความฝันของพีค เหมือนว่ายังคงดำเนินอยู่ต่อไป
พีคมีเป้าหมายเป้าหมายหนึ่งก็คือพีครู้สึกว่าระหว่างที่พีคได้เข้ามาในวงการพีครู้สึกว่าพีค
นี่คือคอลลาเจน
พีคได้เห็นรอยยิ้มของคนเรารักได้เห็นแฟนคลับได้เห็นรอยยิ้มของครอบครัวที่พีคนั่นคือเป้าหมายของพีค
เที่ยงนี้ก็โดน นี่ไปละข้าวผัดกะเพราไข่เจียว
รู้สึกว่า
แล้วก็ราดหน้าที่รายการ
เพลงที่พีคอยากจะทำมันขึ้นมาแล้วแล้วตอนนี้ก็ทำได้แล้วแล้วคนที่ฟังเพลงอย่างเช่น
ถนัดหิวพากิน
Promise You หรือว่าอะไรเพลงของเขาฟังแล้วเขารู้สึก happy ไปกับเพลงของพีคด้วยครับนั่นคือเป้าหมายที่พีคอยากทำตั้งแต่ตอนนี้จนมาถึงวันนี้ ถามว่ามันบรรลุเป้าหมายไหมมันก็ระดับหนึ่งแต่ว่า พีคว่าสำหรับคนเรามันไม่มีจุดสิ้นสุดนะครับสำหรับการเรียน
ยังอยากทำอะไรอีก
ก็พีคว่าพีคเพิ่งเริ่มต้นด้วยซ้ำไปครับ
มี ชิ้นแตกมีชิ้นแตกมาชิ้นหนึ่ง
ทราบว่าเพิ่งเริ่มต้น แต่ว่าเริ่มต้นในสิ่งที่มันยาก
นั่นผมเหลือให้คนอื่นไปแล้วนะผมไม่คิดแล้วครับ
มันอะไรที่มันยากไปกว่านี้ที่พีคอยากทำ
ไม่ใช่ไรอ่ะ ตำรวจจับทหารจับหมอด่า
พีคอยากจะ เนี่ยแหละครับมอบความสุขให้กับทุกคนเท่าที่พีคจะทำได้ครับผมพีคว่าจริงๆมันไม่ใช่แค่เริ่มต้นหรอกครับ